ผมจะเอาชุดมาแลน มาใส่ไลฟ์นี้จะทำให้ทุกคนเกลียด Cookierun อีกหนึ่งครั้งผมพูดแค่นี้ไปเนี่ยเอา
ไอ้พวกเด็กกระโปรง
เป็นเพราะดวงมึงอะเป็นเพราะดวงมึงอะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ใช่แล้ว ฉันไม่ใช่ Shadow Milk ธรรมดา ฉันคือ Super Shadow Milk ต่างหากล่ะ จงลุกเป็นไฟ สวัสดี
อย่าเข้ามากูมีพระ
ใส่กลับได้ไหมครับมึงเอาไงวะมึงอยากโดนหมัดปืนกล Shadow Milk อะสวัสดีฉันจากกระบวนการ5สีเรนเจอร์ฟ้า ไม่เหมือนตรงไหนปากกาวงทุกคนอาจจะคิดว่ามันตลกนะครับแต่ประเด็นคือที่ผมเอาชุดนี้มาเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ผมเนี่ยดวงดีได้ผมไม่อยากจะพูดนะ แต่ผมรู้สึกถึงออร่าของตัวผมเองเว้ย
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้เป็นชายชาตรี
เรียกว่าเป็นการอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากนะครับทุกคนมีป้าโฮลี่อเวก1แล้วยังมี skin คู่ oh my god Cookierun มึงเป็นอะไรวะขยันเติมเกย์บ่อยจัดคือชงแล้วชงอีกชงแล้วชงอีกไอ้เหี้ยผมจะขออนุญาตใช้ทั้งหมด140 อันนะครับผมในการตามหารสคุกกี้ชูการ์ฟรายนะครับผม Shadow Milk โอ้ทุกคน โอ้พระเจ้าจอร์จถ้าผมได้คุกกี้ epic ตัวใหม่ตั้งแต่ครั้งนี้ผมจะเอาชุดมาแลน มาใส่ผมเชื่อว่าไม่ได้ ไอ้เหี้ย โทษนะทุกคนชะตาเนี่ยมันไม่เลือกฉันเว้ยฮ่าฮ่าคุกกี้รสแคมบูเร่กูรอดไป โอ้โหเรียบร้อยที่เกลือเฮ้ย ใช่หรอ
ฮะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันเกลือวะเฮ้ย มันจะได้ยากแล้ว ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งกูเชื่อว่าวันนี้ดวงกูไม่ดีถ้าตัวนี้ผมได้คุกกี้ตรงตามตู้กูแต่งมาร์แลนด์ผมคิดว่าดวงผมหมดแล้วจริงๆคราวที่แล้วเนี่ยดวงแม่งดีเกินไปเว้ย GM น่าจะ nerf ละผมว่า GM น่าจะ nerf ผมละ
มีปีกที่เปล่งประกายของ
ข้าคือชะตาที่มิอาจเลี่ยง
ความงดงามทำให้มีความสุขขนาดนี้เลยสินะ
เฮียมันไม่ควรจะได้หรือเปล่าเฮ้ยแต่ลืมไปใช่แล้วฉันคือเทพแห่งความเท็จฮ่าฮ่าฮ่าเพราะฉะนั้นฉันไม่แต่งหรอกเพราะฉันคือคนแห่งการโกหกยังไงล่ะคุกกี้ชาโนมิวมีความสุขกับการโกหกของฉันไหมฮ่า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 ตามสัญญาพลาดคือพลาดไอเวรเลย ถ้าเมื่อกี้กูไม่ได้ลูกเพจก็น่าจะท้าให้กูพูดอันนี้อีกนะแล้วกูว่าอันนี้กูก็โดนอีกนะครับถ้ารอบนี้มีจริงผมจะไม่เถียงลูกเพจครับ เห็นปะ โชคชะตามันเล่นตลกไอ้เชี่ย ลูกเกดดำไปดิ โอเคเรียบร้อยกูยอมโอเคกูยอมกูแต่งก็ได้กูมีเป็นล้านไอ้เหี้ยแม่งออกตัวเดิมไอ้เวรนี่ขออีกรอบหนึ่งมา
ถ้าไลฟ์หน้าใจร้าวไม่ชาร์จท่าอิเชกาโฮให้พวกเราดู พวกเราจะสั่งซื้อรูปชายผิวคล้ำกล้ามตูดแน่นๆไปบ้านใจร้าวแล้วเก็บปลายทาง
เก็บปลายทางนี่หมายถึงเก็บเงินใช่ไหมงั้นผมว่าเราได้เวลาของจริงกันแล้วตัวนี้เห็นทุกคนโมนักโมหนาว่ามันสุ่มได้ง่ายมาก 8,400 สำหรับคุกกี้โฮลี่ ไม่ได้ยากเราต้องสงวนเงินไว้ทุกคนนะเพราะว่าเราจะเอาเงินของเรานั้นไปเติม skin ด้วยฮ่าฮ่าฮ่าคุณพร้อมที่จะเอาโล่กระแทกภัยพิบัติกระแทกสงครามทุกอย่างและไปเป็นเจ้าแห่งโฮลีเบอรี่ครั้งที่หนึ่ง ธรรมดา การที่เราจะได้ตัวที่เก่งกาจมีความสามารถไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วอย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งตลกไลฟ์เนี่ยจะทำให้ทุกคนเกลียด Cookierun อีกหนึ่งครั้งผมพูดแค่นี้ได้คำเดียวทำมันดีใจ <laughs> ดูครั้งที่สอง อ๋อฉันรู้แล้ว เป็นเพราะฉันไม่ได้อยู่ในร่างที่เก่งที่สุดนะสินะร่างที่สุ่มกาชาที่เก่งที่สุดของฉันตอนเนี้ยแกขำไปขำไป ขำไปเฮียแล้วหมวกมันใส่ยังไงวะไอเวน <laughs> สุดท้ายมันจะมาสู้คุกกี้ที่เก่งที่สุดในเกมอย่างกูได้ยังไงวะชาโดมิวนุ้ยน้อง ติดเมตากี่แพทกูยังไม่หลุด
ผมเห็นอนาคตว่าเกลือครับ ผมเห็นอนาคตว่าเกลือครับ
สัตว์มึงก็จังหวะตรงเกินไปโดเนทมึงก็จังหวะตรงเกินไป เฮ้ยอย่าสาผมครับพี่ผมขอโทษครับผมจะไม่เข้าใกล้ที่นี่ครับอย่าสาผม ร้อน ร้อนร้อนมัน10 ดาวหรือยังวะเพจทีเนี่ยกูขอเข้าไปดูได้ไหม โอเค10 ดาวอ่ะตอนนี้จบละเนี่ยครับถ้าเราได้10 ดาวแล้วเนี่ยตัวมันจะไม่มาแล้ว เราลืมอัพดาวทุกคนโอเคเข้าใจละเข้าใจละ กูบอกแล้วร่างเต็มหัวดวงดีเว้ย โอเคและตอนนี้เราไปแล้วทั้งหมด40 ครั้งว้าวช่างเป็นเกมที่เกลือซะจริงๆ Cookierun ไอ้เวน แพทที่แล้วยังเพิ่งบอกว่ารักเกมยี่เกมหมาถ้าไม่ได้รอบนี้ให้ทุกคนพิมพ์ว่าเกมหมา
ใจ ตัวเอง
ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่เตรียมอิจฉาเลย นั่งมองลูกเพจแบบหัวเราะยิ้มเยาะ คืออะไรมะเดื่อ โอ้ เหี้ยไอหัวเขียวๆปะ
เป็นไงล่ะไอแว่นหน้าลาบเกลือไปดิ
เหี้ยคุกกี้รส olive ไอ้เหี้ยมันมาบ่อยไปไหมอะแล้วป้าโฮลี่ก็ดุเกิน เอาไงกูบอกตรงนี้ว่ากูฆ่าไม่ตายเว้ยแกจะไม่รู้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ฉัน stream มาตอนนี้เนี่ย เพื่อเป็นการให้พลังของฉันถูกปลุกยังไงล่ะ ตอนนี้พลังของฉันได้ถึงจุดสูงสุดแล้ว ไม่มีทางที่คุกกี้โฮลี่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆจะหนีฉันพ้นมาอยู่ในดีฉันซะ
เอาดวงผมไปผมให้
เป็นเพราะดวงมึงอะไอ้เชี่ยเป็นเพราะดวงมึงอะ มึงเอาดวงมึงคืนไปเลยนะเมื่อกี้ถ้า donate ไม่มาป้าโฮลี่มาแล้ว
ออสลิ
มึงส่งดวงมาทำไมวะ ประเด็นคือนะกูเพิ่งจะอัพเพจทีเป็น10 ดาวมึงมาได้ยังไงก่อน
มึงใครเนี่ย ไอโอ๊ต ฮะไอโอ๊ต
ให้ลองเปิดภาพคุกกี้ฮะ นี่คือชาโดมิวอย่างนั้นเหรอชาโดมิวร่างเกเรกูนึกว่าเอลซ่าตอนนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าคุกกี้ชาโดมิวเวอร์ชัน1บวกกับคุกกี้ชาโดมิวเวอร์ชัน2รวมร่างกันเป็นซูเปอร์ชาโดแม
สหายข้าเหลือดวงคุณไว้
วมึงมันเป็นแค่ไอตัวที่ลืมตาไม่ขึ้นดูดวงกูซะ ไม่ต้องเถียง ไม่นับอันนี้ไม่นับเราจะนับต่อเมื่อตาหวาน ไม่นับ
หุบปากไม่ได้ก็คือไม่ได้อย่ามาบ่น
อันนี้ป้าโฮลี่สยามหรือเปล่าครับ
กูแค้นไอ้เหี้ย
เหลืออีก60 ครั้งใช่ไหม No reaction นะตอนนี้ผมไร้ความตื่นเต้นแล้วครับทุกคนแม้ว่าผมจะได้คุกกี้โฮลี่เบอรี่ผมก็ไม่ตื่นเต้นนะครับผมเพราะเป็นเรื่องธรรมดานะครับกูไม่ได้รอบนี้มึงพิมพ์ได้เลยนะครับว่าติ๋มอันนี้ผมสัมผัสได้แล้วว่ามันไม่มีทางโดนการันตี150มันเป็นมุกเดิมๆเว้ยมันเป็นเกมสร้างสรรค์เว้ยน้อง เป็นไงเอา
ไอ้พวกเด็กกระโปรง
เฮ้ย ไอ้เชี่ยคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ร่าง awake 2เอาทุกคนไม่รู้หรอ GM บอกผมนี่ร่าง awake 2เนี่ย เฮ้ยมาได้ไงอ่ะเฮ้ยมันไม่น่ามานะคือร่าง awake 2เนี่ยมีคอนเซ็ปต์นะครับทุกคนก็คือเอาโล่ผสมกับตัวเองนะครับผมแล้วก็เด็กลงนะครับผม20 ปีนะครับก็เลยกลายเป็นร่างนี้เป็นร่างที่เจมบอกผมมาแล้วทุกคนไม่รู้ไงผมเป็น creator ผมรู้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับร่าง awake 2นะครับแต่เห็นบอกว่าอีก2 ปีถึงใช้ได้การันตีมุกมันเก่าไปแล้ว
ฝันร้ายเด็กทารก ครั้งที่หนึ่ง
ไม่มีใครจะเป็นฝันร้ายทั้งนั้นขอตาหวานรอบนึงขอร้องขอร้องขอให้ได้ลุ้น กูนี่แหละฝันร้ายลูกเพจ ตอนนี้ผมเหมือนพวกแบบ โอ้ยเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ อันนี้ เขาเป็นการบอกให้เรา ดมสมุนไพรใช่ไหม ว้าว ขอบคุณสำหรับคุกกี้รสสมุนไพรที่ส่งสมุนไพรดีๆให้ผมมาดมนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับยาดมตาโบแดงนะครับผมเป็นยาดมที่ดีที่สุดในโลกและเคยสนับสนุนใจเราด้วยขอบคุณมากนะครับผมดมทุกวันเลย
นี่คือวันที่พวกเราชาวลูกเพจจะได้ลืมตาอ้าปาก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกเพจลุกฮือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพจจริง
คือ ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่กูดวงดีเนี่ยพวกมึงแค้นกันมาตลอดเลยเหรอ คือมึงแค้นแบบจนแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วรอให้ถึงวันนี้ไวๆใช่ไหมวันที่จะได้เห็นกูเจ็บปวดและการันตีมึงจะบอกมึงเป็นอย่างนั้นกันเหรอกูต้องย้ำแค้น ให้คอมเมนต์มันลั่นว่าฉันเกลียดคุกกี้ร้านเพราะใจร้าวดวงดีและให้ทุกคนพิมพ์บอกว่านี่ไม่ใช่ใจร้าวที่ฉันรู้จักเพราะฉันคือ คุกกี้ชาโดมิล ไอ้เหี้ย เกมกล่าวเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะครับอีกหนึ่งครั้งก่อนการันตีนะผม ผมถามทุกคนแบบคำเดียวเลย ทุกคนมีความสุขกันไหมครับ มีความสุขใช่ไหมโอเคครับงั้นผมจะรับความส้นตีนนี้ไว้เองนะครับมา
จะปกป้องโลกใบนี้ไม่มีทางหายไปหรอก
โล
Cookierun เกมดีมากครับ พวกเรารัก Cookierun เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันดี ลูกเพจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกเพจลูกฮือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใจร้าวการันตีกับเจ้าเก่า
ดูเพจทุกคือ อย่างชอบเลยเฮ้ยโอ้โหเชี่ยเศษความทรงจำ เช็ด อ๋อแบบดูดพลังน้ำตาลใช่ป่ะ เชี่ยโคตรเท่ จริงเชี่ยปลาไม่เท่จริงเชี่ย อ้าวทุกคนดีใจแล้วเย้ เอาละเอาละ เชี่ยโคตรเท่ อันนี้แม่งเท่จริงนะเว้ยทุกคนผมว่าแม่งเท่จริงไอ้เหี้ยแม่งเฟี้ยวแบบเฟี้ยวจริงกัน true damage ได้ oh my god เก่งเกิน มาครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวแบบตัวละครเดียวเลยนะ
คุณนิวครับทำไมใจร้าวแอบเติมอีกแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยม save ค่ามามิโปโกะ
ฮะ ลูเบตถามว่าทำไมใจร้าวถึงได้ skin ง่ายถึงทำไมใจร้าวถึงได้ตัวละครง่ายจัง save เงินมามิโปโกะ ไม่ต้องเติมเลยผมคิดว่าผมจะหาคนที่เก่งที่สุดในเกมที่เป็นเพื่อนกับผมนะ ทำไม ผมสัมผัสถึงพลังออร่าของคนคนนี้ได้วะแต่ชื่ออ่านยากอยู่นะ
แนะนำคนหนึ่งครับที่กวนตีนมากชื่อโดเบิล EKO
จริงด้วยโดเบิล DKO ไอ้เชี่ยโดเบิล EKO มึงเจอกูมีโฮลี่เหมือนกันด้วยโดเบิล DKO แกไม่รอดแน่ เย็ด โอ้โหอลังการงานสร้าง อ๋อคือมันโจมตีมี damage ด้วยเชี่ยโลโคตรใหญ่เชี่ยเหมือนไอ้นี่แหละไอ้คุกกี้นมอ่ะทุกคนจำได้ป่ะคุกกี้นมอ่ะไอ้ meta แรกสุดของ Cookierun อ่ะ โอ้โหเฮ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอึดนะเนี่ยทุกคน เอาวะเนี่ยป้าไอ้เหี้ยป้าชนป้า เย็ดเย็ด โอ้เนี่ยมันฮิวเลือดตัวเองแรงมากเลยนะ หลังจากผ่านอันนี้ไปทุกคนมีความสุขกันแล้วใช่ไหมหลังจากคลิปนี้ ทุกคนไม่มีความสุขอีกแล้วเพราะมันคือการสุ่ม skin แห่งตำนานเนี่ยนะล่ะ